บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบแปด ตรงกับวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านาย Wirawit_M.114 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อะทะโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภเสยมาติ อะทะโขตาเทวตาเสยถาปินามภลวา ปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อะทะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมัยโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราทิตสังคันติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลัง โอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อะทะโขภควาภิกขูอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนมนาวิลา พีโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอามนุสานะทัสนังอเปเกสตะมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอามนุสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสพาภุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง จะสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาหิลาติสหัสสายขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสสหัสสายขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชะไคโกเวปุลสะนิเวสนัง พิโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชะไคโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยักขานังอธิปติมาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทัลละมานาอทังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจะ กินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากัมพะลัสสตราอาคูปายาคาสหยติภิ ยามุนาทตลัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสุเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกาวะสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวาชลมคิสิขาลิวะอลิตกาจะโลชาจะอุมมาปุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา คิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวกนัสสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามัตตาหารคชามิสกาจยสสิโน ทะนยังอาคาปะชุนโนยุทิสาภิวัสติ ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากตกาจยสสิโน สัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอถาคูปรนิมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินนามนาสวังทักเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเสทะอิสราอาคูปเจกวัสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยัง เอถะคันนหัถะพันธะราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิตะโกจินัง อิติตัทธะมหาเสโนกนหเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธานยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวัติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสนังวีตะราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธี นทินที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนิมิตตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุลคันทก ชัยยะชัยยะคชคนนตุรงสุกระภุชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชลัญญาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัย ชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมารวิ อินโทจเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจปาชุนโหกุมารโรทตะรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยตถาสพรัมมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสมุหุตโตจะสุยิฏฐัง พรัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเตปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตา ทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา ลักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนัง ยากาจิปัทนาเตสังสพเพปุเรตุมโนรถา ยุตตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ พระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัทเปติวิวรติวิภาชติอุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัทเปติวิวรติวิภาชติอุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญเปติ ปัทเปติ วิวรติ วิภาชติ อุตตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับ ปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงขรังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตา ทีคายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามะ คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตรชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตลัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าที่ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ผู้พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ